Hello everybody. Today let me make a video for how to protect yourself, how to take care of yourself when you go to the public. This is in the morning before I go to working. I go to visit like a coffee and a souvenir shop. We change after COVID-19. This is lifestyle we can call new normal. สวัสดีครับ ทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเกิดวิกฤตการณ์แล้วชีวิตเราเปลี่ยนเป็นไปยังไงบ้างนะครับ ในแต่ละวันแต่ละสถานที่ที่เราไปครับ ติดตามกันชมได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้ทิดแดนบ้านทุ่งด้วยเด้อขอบคุณครับ ติดตามกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทิดแดนบ้านทุ่งจะมาตามติดชีวิตสังคมนะครับ เรียกว่า after covid นะครับ หรือว่า new normal นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าชีวิตคนไทยหรือว่าคนทั่วโลก หลังจากที่วิกฤตเรื่องโรคระบาดแล้ว เราใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง จากแต่ก่อนเราเคยชิลๆนะครับ อยากไปไหนก็ไปนะครับ เรามาดูกันว่ามาตรการทางสังคม หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง วันนี้จะไปดูนะครับ วันหนึ่งของเราที่เราขับรถนะครับ ที่จะปกติชีวิตก็คือทำงานสำนักงานนะครับ ก็จะฝากชีวิตไว้กับที่นี่เลยนะครับ ที่เราฝากชีวิตไว้ฝากท้องไว้ประจำนะครับ ได้แก่ 7-Eleven นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า 7-Eleven เราจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในการเข้าไปใช้บริการนะครับ ปั๊มน้ำมันเอ่ยร้านกาแฟเอ่ยนะครับ ชีวิตแต่ละวันมาตามติดชีวิตทิดแดนนะครับ วันนี้แทนหาที่จอดก่อนเนาะมีที่จอดไหมเนาะโอ้โชคดีมีที่จอดอยู่ ที่หน้ารถนะครับ เราก็จะมีเจลไว้ล้างมือนะครับ แล้วก็จะมีแมสนะครับ หน้ากากนะครับ ไปไหนก็ต้องพกไว้นะครับ ในรถก็จะติดหน้ากากไว้หลายอันนะครับ ทั้งกระเป๋าที่จะขึ้นลงต่างๆ ก็จะติดหน้ากากไว้ แล้วก็เจลล้างมือนะครับ ก่อนลงจากรถทุกครั้งนะครับ ก่อนจะไปที่สาธารณะนะครับ ที่ไป public areas นะครับ เราก็จะป้องกันตัวเอง protect ตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ก่อนจะไปที่ต่างๆนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปใช้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่ามินิมาร์ทต่างๆ ต้องมีการสวมหน้ากาก มีการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีการเซ็นชื่อใส่เบอร์โทรนะครับ ลงระบุเวลาให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรามาใช้บริการสถานที่ตรงนี้เวลาไหนนะครับ วัดอุณหภูมิให้เรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สถานที่แรกที่เราจะไปวันนี้เช้าๆอย่างนี้นะครับ ก็คือร้านกาแฟนะครับ ได้กาแฟสักแก้วก่อนเข้าสำนักงานนะครับ New Normal นะครับ ทุกคนก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัย คนไทยนิยมดื่มกาแฟนะครับ ปัจจุบันนิยมดื่มกาแฟกัน เพิ่มความสดชื่นกระฉับกระเฉงนะครับ ในการทำงานนะครับ
สี่ค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นชาบูเย็นค่ะ
ได้แล้วนะครับ มอคค่าเย็นไม่หวานคิวที่3ครับ ครับ ได้กาแฟแล้ว มอคค่าเย็นไม่หวานนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินต่อไปนะครับ กาแฟเสร็จแล้วก็ต้องตามด้วย ข้าวกล่องนะครับ ข้าวกล่อง ข้าวกล่อง ชีวิตก็จะประมาณนี้แหละครับ ชีวิตคนทำงาน ก็ทำงานอย่างเร่งรีบเนาะ เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งว่าไม่ค่อยมีเวลาทำอาหาร จะมีเวลาทำอาหาร โอ้ น่าทานครับ ดูสิครับ กล้วยทอดน่าทาน จะมีเวลาทำอาหารก็คือ มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็น หรือไม่ก็ ในวันหยุดนะครับ ถึงจะมีเวลาทำอาหารนะครับ New Normal ครับ มาดูนะครับว่า มาตรการใน 7-Eleven จะเป็นยังไงบ้างครับ ที่นั่งนะครับ ก็จะกั้น ให้นั่งได้แค่ 2 คนนะครับ ในระยะห่าง
ครับเชิญครับ ขออนุญาตนะครับ
โอเค
36.7เชิญครับ
มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ นี่ทานอะไรดีเนาะ ข้าวต้ม มีเส้นนะครับ มีข้าวผัดปูแต่แค่ ทิดเดือนน่าจะทานพวกเส้นนะครับวันนี้ มีซั่วดีกว่า น่าทานดีครับว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะครับ ประเภทนม ประเภทเส้นครับชอบทานประเภทเส้น มีอะไรบ้างเอ่ยน่าทาน มาม่าครับไวไวควิก เป็นพวกคัพนะครับพวกไวไวคัพก็น่าทาน โจ๊กต่างๆ ร้านนี้ใหญ่มากเลยครับ เถ้าแก่น้อยโอ้มีหลายแพ็กเกจมีแพ็กเกจใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ ก็ อุ่นประมาณ 3 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ จะขึ้นรถกลับ ไปทำงานนะครับ เช้านี้ เราไม่อดแล้ว มีกาแฟ1แก้ว แล้วก็ซื้ออาหารไว้สำหรับมื้อกลางวันนะครับ พอเข้าสำนักงานแล้วก็ จะไม่ออกมาข้างนอกนะครับ จนกว่าจะตอนเย็นนะครับ ซื้อของเสร็จแล้วได้กาแฟแล้ว เปิดมาสได้แล้วครับ เปิดแมสได้แล้ว ตอนนี้ก็มุ่งสู่สำนักงานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ New Normal ของคนไทยได้เลยนะครับ ทิดแดนบ้านทุ่งครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะถึงที่ทำงานแล้วนะครับ เข้าสู่บริเวณสถานที่ทำงาน นะครับ ก็จะมีการตรวจนะครับ มีการตรวจเช็คเท่าไหร่ครับอุณหภูมิ 36 นะครับ วันนี้ปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็คือปลอดภัยนะครับ ถึงจะไปทับแถที่ไหนมา อุณหภูมิก็ยัง 36 อยู่นะครับ วันนี้ปลอดภัยขอบคุณอีกครั้งครับ จะถึงที่ทำงานแล้ว หาที่จอดบนแถวหน้าตึกกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เช้า 1 วันตอนเช้าก่อนไปทำงานของทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คือ New Normal การใช้ชีวิต แบบใหม่หลังจากยุคโควิดนะครับ ตอนนี้ครับผม ขอบคุณครับ